นมัสการครับผม
อ้าวเลขล็อกครับผม
มาตามเลขล็อก
มาเขาเลขล็อกเนาะ
ครับ
เลขล็อกเงินล้าน
เขาเลขล็อกเงิน เลขล็อกเงินล้าน มันผ่านแล้วดิ ทำมันผ่านแล้ว บาทนี้ รอบที่สองนี่มันจะเป็นจังไดเขามาเบิ่งเนาะ มันผ่านไปแล้วรอบหนึ่งแล้วแตกไปแล้วแตกเห็นเห็นแล้วแปดสาม แต่ว่ามันผลมากบัด หาว่าได้
อันนี้อันนี้สูตรนี่สูตรล็อกเงินล้านบ่ปู
บ่ทันปล่อยไป สูตรล็อกเงินล้าน สูตรล็อกล้าน
มัน สูตรสูตรล็อกล้านมัน เข้ามาจากงวดละปูนี่สูตรนี่
แต่ เว้าพื้นนี่มันเข้ามันสิเข้าอยู่ตลอดนั่นล่ะคันบ่เข้าล่างก็เข้าบนแต่ว่า มันมีสุดล่างสุดบนนี่
โอ้มันเป็นล่างเป็นบนบ่เฮ้อ
เออแยกกัน
บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ปู
บนเป็นบนล่างเป็นล่างอย่างละเก้าคู่
โอ้บ่เข้าบนก็เข้าล่างติครับ
แม่น แต่ว่าให้ สำคัญว่า ตัวใดสุดบนตัวใดสุดล่างคันสุดใดเข้าสองคู่สองคู่นั่นละ นั่นละล็อกนั่นละล็อกอันตราย
ครับผม ครับผมอืม
ล็อกตัวตัวใดเลย
ครับผม
ถ้าเขาจับคู่เขากลับกันนี่ นี่คือยังเห็นสุดบนนี่นี่จับเข้ามามันจะมีตัวเขา มันบ่จับมันบ่เข้าคู่ตัวเดียวคือสามแปดเท่านั้นตัวนี้ก็ท็อปได้คือกัน
ครับผม
ครับ
มันแยกหมู่ออกไปคือว่ามันเป็นตัวแกะตัวอื่นนี่มันเข้าคู่กันกับกับตัวตัวเด่น เฮ็ดมา แต่ว่าอันนี้ไปไผไปมัน <laughs> อันล่าง
อันนี้งวดก่อนบ่ปูมันมีสามแปด
งวดนี้งวดนี้
เอางวดนี้ก็มีสามแปดบ่ปู
งวดก่อนมันมี มีสามแปดอยู่นี่แปดสามอยู่นี่
โอ้ครับ
อยู่หม่องเจ็ดสองนี่
ครับ โอ้อันนี้อันนี้งวดวันที่
มันเข้ามา นี่มัน
หนึ่งเนาะ
มันที่หนึ่งมันเข้ามา
โอ้งวดวันที่หนึ่งมาแล้ว
มันเข้ามาคู่เดียว หมู่นั้นกลับหมดนี่นั่นเก้าคู่นั่น
ครับผม
มันมันมีมันคู่เดียวมีสามแปดคู่เดียวบ่กลับ ลงไปลงไป วันที่หนึ่งกันยาเนาะ
ครับผม
หนึ่งกันยา หนึ่งกันยา ก็ อันนี้เลข ล็อก ล็อกเงินล้านท่านเขาก็คือ
โอ้ล็อกเงินล้านติปู
เขาทั้งล่างทั้งบนเลยเออ
ขั้นเขาเขาทั้งล่างทั้งบนบ่ปู
บัวบางหนึ่งหันเขาตะเขาตะบนเขาตัวตรงตรงเลย
ครับบางนึงเขาตัวตรง
แปดสาม
ขั้นมันอันขั้นมันหลุดก็หลุดไปน้ำกันบ่ปู
บัวว่าหลุดบ่หลุด
<laughs> บ่หลุดบ่ปู
บ่หลุดแต่ว่ามันหลายคู่
ปาดปู ปาดปูคือมั่นใจเด้อปู
เอามันมันใจมันมันเฮ็ดมาโดนแล้วดิแต่ว่าหังบ่เอาออกมาเบิ่งจักเที่ย มัน ตะกี้ บัดมาเบิ่ง ซุ่มเลขลับมามันเป็นเลขเจ้าของข่อยเฮ็ดออกข่อยเฮ็ดปล่อยให้หมดเจ้านั่น
ครับผม
ข่อยเฮ็ดอันนี้แล้วออกมาแต่ข่อยจังมาตัดเอานั่นน่ะจังไปจับคู่นั่นแหม
ครับ
ข่อยสิเฮ็ดตัวนี้ออกมาก่อนดิบัดนี้ข่อยสิปล่อยเตรียมไปเลยนั่นน่ะ
เอาเต็มสูตร
บัดตัว ตัวตัดก็จังมาตัดกันทีหลังอืม
ครับผมเอาเต็มสูตรเล่นบ่ปูงวดนี้
เอาเต็มสูตรให้ บ่ตัวตัดก็สิมีอยู่แต่ว่าก็สิตัดอยู่ในกลุ่มนี่ล่ะกลุ่มเขานี่ล่ะจักสิตัดตัวใดว่าท่านบอก
ครับ ว่ามันตัด
เออตัวจับคู่ให้ตัดคู่ตัดคู่อืม
บ่ ครับ อันบ่ต้องตัดปู พี เอฟ ซี มัก
เอออันนี้บ่ตัด
ครับ แต่มีตัวเน้นให้
อันจับคู่นี่จับคู่ก็สิมีตั้งหากหกห้า มาเท็ดแล้วตัวนี้ก็กลับตัวนี้ก็กลับกลับมาบ่มีตัวนี้
ครับที่จริงที่จริงแล้วเลขก็บ่หลายคูณบ่ปูเลขมันกลับ
มีเก้าคู่แค่นั้นมันกลับแล้วเด้
ครับคือห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ
มันบ่กลับตัวเดียว
บ่บ่กลับบ่กลับแต่สองอันเจ็ด
บ่กลับตัวเดียว บ่กลับแต่สองเจ็ดเอ้ยมาบ่กลับตั้งแต่สามแปด
โอ้สามแปด
ตัวนี้มาแจมหมู่
เก้าสี่
ฟันให้เด้อนี่เด้อเก่งให้เก่งให้
อืมเก้าสี่สี่เก้าเพิ่น
อืมเออ
กลับให้แล้วศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็กลับ
เออจัดให้จัดให้
หกหกหนึ่งหนึ่งหกก็กลับเลขบ่ได้หลายเด้ล่ะปู่เลขกลับกัน
เด็กบ่หลายไว้ยังว่า
เลขกลับกัน
สิจัดให้เด้อนี่เด้อ
ตัวเน้นบ่ปู่
ตัวเน้น ตัวคู่มันนี่สิกลับหน่อยกลับหลายก็ยาก
เก้าสี่ศูนย์ห้าสองเจ็ด
อืม
สี่เก้าห้าศูนย์ หกหนึ่ง
อืมเออ อันนี้แห่งนี้สามหางสี่หางอันนี้บัดนี้ ล่างนี่
ล่างครับ
ล่างนี่ไปคนละทิศละทางนี่บัดบ่บ่เข้าคู่บ่บ่กลับกันนี่บัดแต่เบิ่งเด้อ
โอ้ครับ โอ้เพิ่นให้ล่างมาพร้อมเนาะครับเนาะ
ล่างล่างก็มาตั้งหาก
เลข ครับเลขรับเงินล้านมาแล้วด่วนด่วน
ล่าง เอาตัวนี้เป็นหยังเขียนเอาน้ำเงินเป็นหยังเขียนคนละฝั่งเนาะ
ครับ ครับผม
คนละสีบ่ปู
อืมว่าเอาคนละสีเขียนนั่นเนาะคือมันเป็นยังไงวะ
เอาใส่ละคนละสีละปู
คนละสีหรือปู่
เออมันเขาเจ้าสิได้เบิ่งถนัดถนัดเนาะ
ครับ ครับ แม่นอยู่ครับ
ครับผมล่างบน
ล่างบน
อาจเปลี่ยนสีคือขี้กระทางนี่ก็ได้
เปลี่ยนสีไว้ <laughs> ขี้กันข้าง
ครับ
ขี่ทางแปลว่าไงขี่ทาง
อันนี้
ขี้กระปอมเลย
<laughs>
คันเด็กน้อยมันสิเอิ้นว่าแลงโก้เด้
เมื่อนี้ก็ จับคู่หาสาม เอาไป
อย่าซี
นั่นมา
ชุดนี้ชุดนี้แยกเนาะปู่เนาะ
ชุดนี้แยกแต่ว่าชุดนี้เขาตรงตรงเลย
ครับผม
หกสี่ ก็เลยเอ้า มันเขาอยู่สุดแยกนี่ตัวนี่จังดอก ชุดนั้นอีกสี่มือจังสิจัดแจงได้ประมาณ
ตัดตัวใดออกตัวนั้น
ก็ตัดจะได้ออกตัวแม่นจะได้แม่นทั้งตัด <laughs> ออกโลด
ครับผม
<laughs> สองศูนย์ อาจารย์ใหญ่ครูบาใหญ่แต่ <laughs> สามหนึ่ง
ล่างมีจักคู่ปู
ท่อกัน ท่อกันมับได้เก้าคู่คือกัน
เก้าคู่บ่หลายดอกปูอันนี้คือเต็มสูตรเนาะปูเนาะอันนี้เต็มสูตร
เต็มสูตร อันนี้อยากกลับก็กลับว่าอยากกลับก็ยิ่งไปเลย
ก็ ตรงๆเนาะปูเนาะ
ตรงๆคันชุ่มกลับแล้วนี่มัน มันมาตรฐานเด้
แต่ว่าบนนี่กลับให้แล้ว
บนนี่กลับไปแล้วมันตั้งกลับมาจังซี่ดิ
ครับ
บ่แม่นกลับไผเด้
กลับในตัวเนาะปูเนาะ
สูตรมันกลับมาเองเด้
ครับ
อันนี้สูตรมันมากลับมาเองเห็นบ่มันไปกระจักกระจายกันอยู่สูตรมันไปไปไปมัน
มันมันล่างกับบนบ่คือกันเนาะปู
บ่ลังเทียก็คือกันอยู่แต่เบิ่งเบิ่งรอบต่อไปมันสิมาจังไดเด้อ ถ้ามันออกแล้วจังสิเฮ็ดได้
ครับ
เรียกบ่ออกเฮ็ดบ่ได้
มันงวดต่องวดเนาะปูเนาะ
งวดต่องวด อันนี้ นี่ตัวท็อปบางหนึ่งอันนี้มันมาอีกแล้วนี่ระวังให้ดีนี่
ครับผม
<laughs> มาแล้ว
เจ็ดห้านี่ นี่ตัวหนึ่งมันก็มาระวังให้ดี
ตัวเน้นกับ
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ล่างเน้นห้าสามเจ็ดห้าแปดหก
นี่
หนึ่งเก้าสามหนึ่ง
นี่ละ
ครับ
ระวังดีๆนี่ตัว
เอฟ ซี ครับผม
เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้ครับเนาะ
เลขล็อกเงินล้านมาแล้วครับผมอันนี้เลขล็อกเงินล้านของปู่
เลขรับเงินล้านปู่มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
สมดี
ยังอีกยังอีกจุดหนึ่ง
นะครับผม
ครับ
งวดวันที่หนึ่ง
เลขจุดใหญ่นี่
บน
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะครับผม
เลขส่วนบนนี่
เลขล็อก
กลับแล้วเนาะครับท่านผู้ชม
ลงไปเรื่อยๆ
เงินล้านนะครับผม
เก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหก
ส่วนบน
สองเจ็ด
นะครับผม
สามแปด
เลขตัดคู่ก็มี
สี่เก้าห้าศูนย์
แต่ว่าก็อยู่ในเขานี่ละ
ส่วนบน
หกหนึ่งเจ็ดสองนะพี่น้องเด้อ
เก้าสี่
จังเบิ่งที่
ศูนย์ห้า
ส่วนล่างกับห้าสาม
หนึ่งหก
ตัดคู่จังเบิ่งทีหลัง
หกสี่เจ็ดห้า
สองเจ็ด สามแปดสี่เก้า
แปดหกเก้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งเก้า
ห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสอง
สองศูนย์สามหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
นี่ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผม
จะจุดตัวน้ำออกไป
แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อ
มีตัวตัวมัน
ส่วนบนปูเน้นให้กับเก้าสี่ศูนย์ห้าสองเจ็ด สี่เก้าห้าศูนย์หกหนึ่งเนาะครับเนาะ ล่างปูก็เน้นให้ ห้า สามเจ็ดห้าแปดหก หนึ่งเก้า สามหนึ่งเนาะครับเนาะผมชมเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ครับผม มักกะตามบ่มักกะผ่านได้เด้อครับเด้อ ขอให้ท่านผู้ชมสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงกันตัวหน้าตัว
นะครับเสียง
ไล่สักเป็นอะไรนี่
เสียงพ่อเพชรเอ็กโค อ่าเสียงในฟิล์ม
เรียกโก้ดี
สรุปกันแล้วพี่น้องชมเนาะเอาเอาตามนี้แล้วพี่น้องเด้อ
โอ้ยได้ยินฮอดพุ่นบ่เนาะ
เสียงพ่อเพชรเพิ่นสรุปกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาแอดก็จะบริอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องชมเอาให้วี
อันนี้เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ซี แคปหน้าจอไว้ เอาไปพิจารณากันนะครับ
มันงำบ่
เลขล็อกเงินล้าน ของปู่สมดีมาแล้วครับผมอ่ะ
เลขล็อกเงินล้านเนาะค่ะของปู่สมดี
ล็อกนี้บ่เคยพลาด ถ้าใครเอาไปจัดจะโชคดีกันทุกคนแล้วก็มีเงินไปทองใช้กันในพี่น้องชมเด้อ ตัดเล่นในนี้
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับ
ขีดแดงๆเช่นใต้
ฟัง นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่าใต้ตัวเลขนี่ก็คือตัวเน้น
สำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางให้พี่
ตัวเด็ดตัวดี ตัวเด่นนะผู้ชมเนาะเอา
ตัวแรกจะลงตัวเลขเล่า
แคปหน้าจอไว้ครับผม
คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ
เลขไทย ปูสีศูนย์ เลขไทยได้สามพอดีเอาลงมือ แรงลงตะเลขแล้ว
เอาครับเมื่อกี้เสียงเอโคชื่อเสียงบ่เพชรไปอ่านจบไปแล้ว
อืม
นะครับผมเพราะว่าเสียงดังฟังชัดดี
เลขเล่าหลังเลขเล่าออกมาเอาเลขเล่าอีกจะมาเอาเลขจับคู่เด้อ
นะครับท่านผู้ชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้า
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ทุกคนรวยๆกันนะครับผม
ที่มาจับคู่ เลาะเหลืออยู่อีก
เงินได้นองทองไหลมาสู่เอฟ
ใกล้จ่อมือออกจะมาเอาสุดอีกชุดหนึ่ง
ซีท่าน ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันรางวัลที่หนึ่งกัน
โอ้ถนน
ยาว
ทั่วหน้า
อันถนนคันบ่แม่นคอนกรีตนี่เป็นหลุมไปเด้เนาะปูเนาะ
กันเด้อพี่น้อง
เออ
แต่เที่ยวมานี่
ให้มาให้มาได้หลายเที่ยว เพราะว่ามันเหล็กมันจับมาหลายทางแล้วเด้อนี่มันบ่ได้จับมาทางเดียวแล้ว มันพ่อรุ่นแม่พอเพชรมันเหล็กจับมาหลายทางเฮาก็ ก็เลยเป็นตะเบิงได้นะ ได้ไปได้ จับมาหลายทางหลาย
เอาละครับท่านผู้ชม
ก็มาเข้าสู่เดียวกันนั่นล่ะว่า
เอาไว้เจอคลิปหน้า คลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผม
ก็คือจังเหล็ก ผู้ที่หานี่ช่องล้านหาล้านหกล้านของล้าน
สวัสดีครับ
ครับเพิ่นลงแตาของเพิ่นเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ทายครับ เพิ่นลงแตาของเพิ่น